สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศภัทรภูภูรหัส ศูนย์แปดเจ็ด ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ข้าพเจ้านายสมพงษ์ ภัทรรัตนานนท์ ภัทรภูภูรหัส ศูนย์แปดเจ็ด ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจารยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิธาระมาโน ทานิปาระมีหิจะทัสสติ ยาวะชีวัง อะหังพุทธังธัมมังสังฆังสาระนังคโตปูเชมิรัตตานัตตะยังธัมมะจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตาคันฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขะโมขทังสักเขกาเมจรุเปสิริสิขาลตเถจันทิเกวิมาเนทิเปละเททิ จักคาเมตลุวนาคหะ เนเคหะวัตุมิเคเตทุมาจยันตุเทวาชาลาทาละ วิสเมยขคันธภานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจานังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมอยัมพทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภานนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังเว วะนังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิ โสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสัพ โสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปัจฉามคาถา พุทธังนะเมรัตตภูตสารีระจิตตังธัมมังนะเมรัตตภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตตภูตสุรีระทิฏฐิเอตังนะเมติระติระตานังรัตนัตตะวะหังสัมมาสโมสริตวัตถุ วิเศษภูตังอัญโยยา ยุต ยา ยะยุตตะคุณโยคะวาสัปปะวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเลสามะสัมภเวนะโลเกกถาจิจาจิเรนจะปาตุภูมังคัมภีรยานาวิสยังอติทุตถสัทถังวินยูหิปันธิ ตะชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทัจจุปารัพพานิยังเกสันจิสุทโธวิธิตังคุณากายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุเวโสตัมปิสามุสะ สามุปัสสมังนามาสิพุทธสุทธปัสสาทัฏฐานังปุญญสิทธิกานามานาสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจานามุขสารนังขตานังปูเชปูชาละเหสุสระปารามังอภิปูชเนยังนิพพานาสัจจิกริยายุปนิสสสันถังสัญญัตถัง สัมมากิเลสมาโสโสทะนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเล หุปันเส วะนิยังปาเนหิจาปิสารนังคามานิยะเมวะตัสสมาหิตังติระตานังสามานังคาตัมมหะ ลัตติงทิวังคานะคานะเนโสนามัสสมานาปูเชมาจา จาปิสมะสสะตังสุปสันนาจิตตา ตัฏฐานุจาริจาริยาสทารตาจะปุณเนนะตัฏฐาสุเกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหนตุเยเจทะธัมมวินิยังหิ ปะนาปะนานะภูโตโลกุตตราภิสามโยนิยโตสะโพชังตัสโสปนิสสยะจะยายะอายัมหิปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสาทากาโร บทที่แปด บทสวดนมการสินมการสิทธิกถาโยจักขุมาโหมาราภาจักโถสามังวะพุทโธสุขุโตวิมุตโตมารัสสาภาสาวินิโม วินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสานากัจจะวินายกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมโมชะโชโยวิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสาวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมะทาราสาสาลีสาตาวะโหตันติกโรสัตสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหปราทังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ ธัมมัตมเสนาสุขาตานุโยนุโคโยโลกัสสะปาปูกิเลสะ กิเลสะเจเชตาตะสะ สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรนติ สังฆังวรันตังศิลาสานามามิพุทธานุพุทธังสีมาศีลาทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนมกาอัตตคคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะ เตนิธานะโมมหาสังสัสสาปิวิสุทธิศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตสารัตนาตายาสสาธุกังนะโมโอมาตะกาติตัสสะสัต ตัสสะตัสสะวัตถุยัสสปินะโมการาการะปะปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะ สวัสดิโหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิโลตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตานังทัสสานายะภิกขุสังคัญจะอากโถจตุนังสุทาวาสกานิกานังเทวานังเอตาทโวสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตานังทัสสานายะภิกขุสังคัญจะยันนุมะมยัมปิเยนะภควาเตนุสังกเมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอคโถตาเทวตาเสยยถาปินามะวะปุริโสสัมมันจิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอคโถตาเทวตาภควันตานังเอ อภิวาเทตวะเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตปัสสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะปาราชิตาสังหติอาคโทอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตละภิกขโว สมาทหังสุจิตังอโนอุชุกมะกังสุสารติวาเนตานิขเหตวาอินทิยานิลากันติปันติตาติอากโทอปราเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีหลังเชตวาภลีคังอินทราขีลังโหรัญจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมาราสุตันตาสุสูนาคติอคโทอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอคโทภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสานายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังนามาสิกโรธาทาสิสามิติ เอวันพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตะทะโวจะสิโลกามนุษย์กัสสามิยถาตุมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพรังพหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามาราวิลาภิยโยปัญจสเตนัตตวาวเนกปีละวัฏเวตโตอมันตยิสทาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปามะกุลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอามานุสานะทัสนังอเปเกสตมัททักสุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานะมัทธสุงอเปเกนันทมัทธขงทิสาสภาพุทธาอาหุงตัญจสพังอภิยายาวิวัคคิตวานาจคูมาตโตมันตยิสทาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสตสหัสสาวายะขาทุมากาปีละวัตวาอิทิมันโตสติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมาวตายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโน โมธมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเจโสทัสสหัสสายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตตาสหัสสังยักขานังปยิลุปาสติกุมพิโลราชาไคโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตรัตโถภาษาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโออินทนามามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุธโหตัปปะสาสติกุมทันทานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามะพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโกปาสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามะพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอุนตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปาสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามะพลาอิทธิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังฆตารัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสามันตา จตุโรทิสาทันทันละมานาทังสุวเนกาปิระวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจวิภูโตสหจันทเสโนกามเสโตจะกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปามันโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตาเสโนจะคันทโพมโนราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมาพลุสุยวาจสาเอเตจันเจจาราชาโนคันทภาสาราชุพิโมธมานาภิกามุงวิกุณังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาราสหัจกากัมพราสตราอาคูปายาคาสหยาทิพิยามุนามาทาตารัตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสภะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาชิจาภคีวิสุทธิจักขุเวหายาสาเตวานามัชฌาปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภัยันตทานาคะราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปันนาสารนามะกังสุพุทธังวิชิชิตาวิชิราหัตเทนะสัมมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามาพิมาสุราธานาเวกสาเวปจิติสุจิติจะมหาราโทนมุจิสหสาตัญจาภลิปุตตานังสัพเพเวโลจานามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพุทธามุปาขมุงสัมมโยพัทันเตสภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวีปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยสัสสิโนสัมทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันน้ำโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวีสาลีจะอสมายมาอสมาจะทุเวยมาจันทัสโสมนิสาเทวาจันทันมาคูปุรคิตวาสุยัสสุมนิสาเทวาสุยัตมาคูปุรคิตวานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวาสโวเสโตสักโกปาคะปุลินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานะตวนิโนทิมันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชารามาคาสิกา ลิวาลิทกาจาโรชาจาอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตา จะอเนชกาสุเลยยรุจิอาคูอาคูวาสาวาเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สามานามหาสมนามานุสามานุสุตมาทิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวน้ำโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากามลุมหาลุนาอาคูเวเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสาธามัตตาหารักขชามิสกาจยสัสสิโน ทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาวิวัสติทัสเสเตทัสสะกายาสเพนะนะตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิตาทุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามเสตาโชตินามาชาอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปารานิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนะตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนานัตวันนิโนนามันวเยนะอาคันถุงเยจันเจสัทธิหาสหปาวุฒชาติมักกิลังโอคาตินามานาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวาอสิตาสิตังสุภัมมาบารามโตจักปุตตาอิทธิมโตสหัสสันนังกุมารโรติโสจะโสปะขาสมิติงวนังสหัสสะพัมมาโรกานังมาพามาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสัสสิโสทเสทะอิสราอาคูปัญจกวัสสวัตติโนเตสัญจะมัจฉโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลาเสนาอภิกามิ ปันสะกันหสะมันทิยังเอทะ คันหทะพันธะลาเคธามพันธามตุโวสามันตาลปริวาเลทะ มาโวมุนจิตะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตารามาหันจะสลังกัตตวานาเพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตสา โสปัจจุวัตติสังคุโทอาสยังวเสตัญจะสพังอภิยายาวิวัคคิตวานาจักขุมาตโตมันติสทธาสาวเกสัสเนระเตมาลาเสนาภิกาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขุเตจะอาตปะมังลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตาลากีปกามุงเนสังโลมันปีอาชยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนสัมโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชุเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสาวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสสังโฆอนากุสลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังโฆอนาวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตะปุญญาตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตะโปจะธัมมะจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสาโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังอา เอตาทิสานิกัตตวาสัพพะธัมมปาราชิตาสัพพะตาโสติงอาชันติตันเตสังมังคลามุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดลาตานาปริยังกินจีวิตังอิทาวาหูรังวาสักเคสุวายังลาตานังปานิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทระตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนติชายังวิราคังอามาตังปานิตังยะทัชชคาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสามัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมราตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริปริวันนเยสุจิงสมาธิ มานันตลิกัญญะ มาหุสมาธินาเตนะสโมนาวิชะวิชติอิทัมปิธัมเมราตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสะเยปุคคราอัฏฐสตังปัสสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหภรานิอิทัมปิสังเคราตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุเย สัปปยุตตามนัสสาทัพเพนานิกามิโนโคตะมัสสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอามาตังวิไคหะสัทธามุทานิพุตติงพุทธมานาอิทัมปิสังเคราธนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนาวังยติสัมภวังวิรัต ตจิตายติเกภวิสมิงเตขีนาพีชาอาวิลุหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเคราตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหิหิเวหะเวชิตังเสยโยยาจายังอาตาราปชาอัฏฐทันตัสสะ <coughs> โปสัสสะนิจังสัตตะ สัจยะตะจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพามุนามาชิตังอาปาชิตังกาลิยาตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกปุณณสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชานะตาปันสตาอะอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรามะปรายะมาติกา กิยายะมาปฏิกกะสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุมานายะคะเหนะมาอารามะอารามะ อาการะปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภัพพรูปตายะ มาสามโนโนคารุยะยะถาตุตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยาทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินยูคาระหิตาอิเมธัมมาสามัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอาถะตุเมเหปะชาเหยยาทะยะถาตุมเห อัตตนาวะชาเนยยาทะ ชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมานะวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสันธา อิเมธัมมาสามัตตาสมาธินานะหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปะวิหะเลยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปนียสูตร อุปนียติชีวิมะปะมายุ